ไปย่างออกกำลังกายพี่น้อง เบิ่งบรรยากาศบ้านเมืองเขาเจ้า
บ้านเมืองมึงเป็นจั่งใด
บ้านเมืองข่อยก็เป็นจั่งซี้ล่ะ อยู่อเมริกากะใกล้เคียง เออ
คือกันนี่ล่ะ
แม่น เขาเจ้าเอากระถางดอก โอ้ย กระถางดอกไม้ ซื้อต้นไม้มาปลูกแล้วเอากระถางมันมาถิ่ม โอ้ย เจ้าจัดสวนสวย มีต้นบักม่วงด้วยค่ะ <laughs> ได้กินบ่น้อหมากนี่เนาะ
ได้
เจ้ โอ้ย น่ารัก ออกมาเดินเล่นค่ะ รับลมชมวิว บรรยากาศที่ออสเตรเลียนะคะวันนี้ จวดจาดคือหยังนี่ <laughs> ยูคาลิปตัสเด้พี่น้องนี่ ป๊าด ใหญ่คักใหญ่แน่ เกิดมาเพิ่งเคยพ้อ เพราะมัน 6 7 8 10 คนโอบ ฉันตาดีมากเลยนะ ฉันเหลียวเห็นเห็ด ฮะ นี่เด้ นี่ไงเห็ดยาย
มันเห็ดอีหยัง
มันดอกคือเห็ดปวกนี่
พอกินได้
ติ <laughs> ยายข่อยบอกว่าสิพามาเก็บเห็ดเนาะ ข่อยก็ตาหาเห็ดเนาะ เห็ดเฟียง
เออ
เอาดอก
เบิ่งขามันน่ะ
ว้า ดอก
น้ำมันเป็นตุ่ม
คือเห็ดดอก ดอกคือกันกับเห็ดปวกบ้านเฮาเลย มึงเนี่ย ยาย ป้าข่อยว่าเห็ดเฟียงว่าซั่นพี่น้อง กินได้ เอาเก็บไปยาย ไปเก็บไปแกง หนึ่งดอก ความฝันเลยเด้อนี่ ความฝันเลยเด้อนี่ เก็บเห็ดต่างประเทศนี่ เออ ได้เก็บแล้วเด้อนี่ เก็บเห็ดต่างประเทศนะคะ ที่ออสเตรเลียค่ะ เออ ที่ยายบอกว่าจะพาไปเก็บดอกว่าซั่น ว้าย ว้าย ตาหาเห็ดเนาะ
ตาหาเห็ด
ว้าย เบิ่ง บ่ต้องไปเก็บไกลเลยจ้ะนี่ สวนสาธารณะหน้าบ้าน เห็ดเฟียง เลย วู้ฮู้ งาม ใหญ่มาก บานเพอเวอร์เลยพุ้นน่ะ พุ้นอัน พุ้นอันหนึ่ง นี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ พุ้น ห้าดอก ว้าย ใหญ่มากเลย เห็ดเฟียง โอ้ งามขนาด เก็บเห็ดเฟียงนะคะ ตีนมันวันนี้นี่ เอาตีนมันไว้ถ้าเป็นเสียอะ เอาไปปล่อยบ้านเฮานะเป็นหยัง เห็ดเฟียง
อิสราเอลอัน
ป้า นี่แหมคืองามแท้ ยายเบิ่ง อู้ ขาใหญ่มาก <laughs> สะออนเด้ เก็บเห็ดเฟียงออสเตรเลีย <laughs> ข้อยเบิ่งตั้งแต่คลิปเขาเจ้าไปเก็บเห็ดอยู่อิสราเอลนี่แหละ เห็ดเฟียงนี่ติ นี่คือเห็ดเฟียงออสเตรเลียนะคะ พี่น้อง เพีย อันหนึ่ง บานเพอเวอร์เลยเบิ่ง ว้าย ดู ขาอวบอวบ มันตะแกงแซ่บเนาะ อันนี้จ่อย คือ อันนี้คือขาน้อยแท้นี่ <laughs> อันนี้คือขาเจ้าแท้ยายนี่ ขาน้อยๆ จ่อยๆ นี่ <laughs>